เออคุณปีเตอร์ผมถามหน่อยว่า
ครับ
เอาต่อให้คุณ อาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลมากแต่ว่าก็อาจจะมีแวบเข้าไปดูบ้าง หลังจากที่คลิปลงไปนะคุณปีเตอร์ก็เอาไปดูบ้างแหละแล้วบางทีมันก็มีคอมเมนต์ชมเยอะนะคอมเมนต์จะชมคุณเยอะแล้วก็มันก็จะมีบางเมนต์ที่ยังที่แบบตามแซะคุณอยู่ตามด่าตามอะไรใช่ไหมอันนี้คุณรับมือยังไงอ่ะเพราะว่าผมเห็นหลายๆช่องอ่ะแม้กระทั่งตัวผมเองอ่ะถ้าเจอคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย บางทีแบบหมดกำลังใจทำช่องเลยนะหมดกำลังใจทำคลิปเลยบางคนเนี่ยทำช่องอยู่ว่าโดนคอมเมนต์โจมตีเนี่ยเขาแบบเขาแทบเลิกเลยอ่ะแล้วคุณคุณรับมือกับยังไงแล้วคุณแบบคุณดูนิ่งมากเลยเหมือนเหมือนไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
ครับก็จริงๆก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละครับว่ามีคนแซะตอนที่เขามาถามอยากคืออยากจะให้สัมภาษณ์ถามว่าเราทำยังไงเราก็เอ้ยจริงๆเราก็เพิ่งรู้ว่ามีคนแซะเราด้วยเหรออาจจะเป็นเพราะเราอ่านไทยไม่ค่อยคล่องด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านแต่ว่าคือเคสผมอาจจะต่างกันนิดนึงแต่คืออันนี้ก็คือเหมือนบทเรียนที่อยากจะฝากให้กับคนที่ทำคลิปหลายๆคนที่ผลิตคอนเทนต์ให้กับสังคมนะครับคือถ้าในความเชื่อของผมเนี่ยผมเชื่อมาตลอดว่าคนที่ลงมือทำอ่ะจะคือเป็นเป็นก้าวแรกแห่งการลงมือทำอ่ะเป็นก้าวที่ยากที่สุดฉะนั้นคือง่ายมากๆเลยนะครับหลายๆคนที่อ่าสมมุติเรานั่งแล้วเราก็แค่ติวิจารณ์ง่ายครับแต่เชื่อผมนะครับการที่คุณคุณคือผู้กล้าเพราะคุณกล้าที่จะลงมือทำแล้วก็ออกไปพยายามที่จะสร้างแบบผลงานศิลปะขึ้นมาแค่นี้ผมเคารพคุณตั้งแต่ใจผมแล้วครับฉะนั้นอยากจะบอกว่าจงสู้ต่อไปครับเพราะว่าคนที่ลงมือทำอ่ะมันยากแต่คนที่นั่งเฉยๆติเนี่ยมันง่ายครับผม
โอ้โหนี่
สู้ต่อไปนะครับ
ก็เป็นข้อคิดให้สำหรับอ่าอินฟลูเอนเซอร์นักทำคลิปหลายๆคนที่แบบท้อที่ทำอะไรแล้วก็มีเจอคอมเมนต์อาจจะด้านลบอะไรนะผมก็เป็นข้อคิดข้อดีๆข้อหนึ่งจากคุณปีเตอร์เดนแมนนะผมก็อยากให้อ่าทุกคนทำต่อไปนะผมคอมเมนต์มีชมบ้างมีติบ้างมีด่าบ้างก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าก็เป็นสีสันไปนะใช่ไหมคุณปีเตอร์
ครับและจริงมันก็เป็นธรรมชาติของด้วยนะครับตอนที่ผมเรียนก็คือเหมือนเขาว่าคือยังไงก็ตามอ่ะไม่มีทางเป็นไปได้ที่ทุกคนจะชอบเรามันจะต้องมีส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบเราต่อให้เราดีแค่ไหนก็ตามฉะนั้นเป็นมันเป็นกฎของธรรมชาติครับปล่อยไปเถอะครับ
ครับผม
เราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับผม
โอเคครับผมไงก็ขอบคุณปีเตอร์ครับผมสำหรับข้อคิดดีๆครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
อย่าท้อนะครับผมทุกคนที่ทำคลิปทำต่อไป